Ooh, ah. I'ma flex on my ex, flex on the hoe. You still be in my head, so I'ma let you know. I realize how much I want you when I let
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ ส่วนผู้ที่มีอายุมากกว่า 1,800 ปีไม่ควรรับชม ขณะปั่นจักรยาน กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้ครับผมมาพบกับเกม Candy นะฮะ เกม Candy ค่าย PG นะฮะขุมทรัพย์ขนมหวานนะฮะ วันนี้ครับพบกับ หลินสปินอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้มากับทุนที่ 3,000 นะค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะ วันนี้ขออนุญาตเปิด bet ที่ 30 เลยแล้วกันนะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาฮะซัดเลยแล้วกันนะครับ มาผมยาวๆไปครับ 30 หมุนแล้วก็เทอร์โบไปด้วยนะ เกมนี้ก็ไม่ได้เล่นค่อนข้างนานแล้วนะฮะหลายปีละ วันนี้คิดถึงก็เลยกลับมาเล่นสักหน่อยแล้วกันนะ โอ้โห อุตส่าห์คิดถึงนะโอ้โหจะเป็นอย่างไรมาดูกัน โอ้โห ตึงๆเลย เกมไม่ได้เล่นนานๆเนี่ยก็แอบตึงๆนิดนึงนะ จะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ โอ้โห bet 30เลยนะเนี่ย เปิด bet มาค่อนข้างที่จะ หวังผลเอาเรื่องนะทุกคน ไม่ได้มาเล่นๆนะรอบเนี้ย มาจริงจังเลยนะเนี่ย โอ้โห ยังไง ซิทำไมดูแบบ ทำไมดูทรงเบาๆจังเลยอ่ะ นี่เราอุตส่าห์คิดถึงนายนะแคนดี้ โอ้โห ยังไงครับ free spin สวยงาม โอ้โห ตามคำเรียกร้องเลย มาอย่างนี้ต้องเอาแล้วแหละ สวยงามครับสีเขียววายอย่างนี้3ตัว ตึงๆครับ โอ้โหช็อตนี้ไปครับคูณ2อยู่ ไปครับคูณ3ไป โอเค ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคูณ4เอาเรื่องไหม ยังอยู่ โอ้โห สวยงามครับผมช็อตนี้ ยังไง สีอะไร ไม่น่าไหล ยังไงต่อฮะ คูณ7ไป โอ้โหแล้วสีน้ำเงินสีฟ้าโดนขั้น สวยงาม คูณ8ช็อตนี้สวยอยู่ ได้สีเขียว โอเคครับคูณ10ไป เฮ้ยช็อตนี้เอาเรื่องอยู่นะ ถือว่าตึงอยู่ถือว่าตึงอยู่ ถือว่าตึงนะ อ่ะ2หมุนสุดท้ายครับ สวยงามครับโอ้โห เอาเรื่อง เอาเรื่องครับคูณ12อ่ะ 1,200มาแล้ว สวยงามครับ ยังไงมีต่อปะ มีต่ออยู่นิดหน่อย โอ้โหถือว่าโอเคนะ ถือโอเคอยู่ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตปรับเบ็ดขึ้นเลยแล้วกัน เพื่อความเมามันนะเราขออนุญาตปรับเบ็ดไปเบ็ด70เลยแล้วกันนะครับ ตามงบประมาณเลยนะ ไปครับผม วันนี้ไม่ได้มากับอัตราการชนะนะครับมาเพราะว่าเราอยากเล่นนะเกมนี้ เพราะว่าไม่ได้เล่นนานแล้วนะ สำหรับแคนดี้นะขุมทรัพย์ขนมหวานนะฮะ เป็นเกมที่หลายๆคนก็คิดถึงเนาะ ตัวผมเองก็คิดถึงฮะ เพราะไม่ได้เล่นนาน มาเถอะขออีกสักรอบหนึ่งได้ไหมเข้า free spin อีกสักรอบและเข้า bet 70นะบอกไว้เลย ถ้าเข้า bet 70นะบอกไว้เลยว่า ยังเอาฮะ เอ้ยมาหรือเปล่า สวยงามโอ้โหตามคำเรียกร้องอีกแล้ว มาแล้วก็ไปสิฮะแบบนี้ ไปสิครับแบบนี้ วายอย่างนี้ยังไง สวยงามครับ วายแล้ว เออ ได้โย ยังไง สวยงาม เก็บคูณไปก่อนนะครับตอนนี้คูณเท่าไหร่แล้วคูณ7ยังไม่จบเหลืออีก6หมุนตึงๆ อ่ะ5หมุนสุดท้ายยังไง สวย เฮ้ยได้หลายสีน้ำเงินปะเนี่ย โอ้โหสีเขียวได้อยู่ สวยงามครับผมช็อตนี้โอ้โหเรามาแล้วที่ 13,000 นะรอบนี้เราได้มา 6,300 ละ ถือว่าโอเคเลย สวย โอ้โหเสียดายว่ะ สีส้มน่าอยู่ตรงนี้นะ เฮ้ยโอเค โอเคครับผมช็อตนี้ สวยงาม เอาเรื่อง รอบสุดท้ายยังไง ขอตึงๆสุดท้าย ไหลๆสีเขียวไปโอ้โหเบาจัดแต่ว่าไม่เป็นไร โอเคครับ ถือว่า สวยงามเลยทีเดียวนะ 11,000 นะถือว่าโอเคเลยนะครับ วันนี้น่าจะเพียงพอกันเท่านี้แหละเนาะเดี๋ยวยังไงก็ฝากนะครับรบกวนทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับหลิวสปินด้วยนะฮะ ยังไงนะครับส่วนใครนะครับที่สนใจอยากเข้ากลุ่มนะครับอยากเข้ากลุ่มนะครับสามารถคลิกลิงก์เข้ากลุ่มมาได้เลยนะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันในกลุ่มนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ บ๊ายบายจ้ะไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ